สวัสดีครับเพื่อนๆใน Socialcam นะครับนี่ก็เป็น Socialcam แรกในรอบหลายวันเลยเป็นเดือนได้เลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ข้างริมคลองเทเวศอยู่กับ
ปลาค่ะ มุกค่ะ
แล้วก็
ซัมมี่ค่ะ
แซมมี่แซมมี่ไหนอะ
ซัมมี่ศิลพัฒน์สอนอัธยากรค่ะ
เออเดี๋ยวนี้เปลี่ยนชื่อแล้วเหรอ
เปลี่ยนแล้วค่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่เอาน้องเจเล่เป็นไอดอลแล้ว
อ๋อไม่ค่ะเจเล่เอ๋ยยาคุมไม่ได้เอ๋ยยาคุมค่ะเป็นไอดอล
<laughs> วันวันนี้วันนี้เรามาทำอะไรกันที่ริมคลอง
กินข้าว
กินอะไร
กินไข่
นี่กินก็กินไม่หมดฟ้องฟ้องประจาน
อร่อยจริง อร่อยมากจริงๆอะค่ะ
ดูหน้าดูหน้าอะไรนะ
อร่อยมากจริงๆ
นี่นี่นี่เหลือเยอะสุดเลยแซมมี่
กินผัดไทยห้าสิบค่ะ
ห้าสิบมีอะไรบ้าง
มีทะเลค่ะ มีกุ้ง มีอ่าปลาหมึกแล้วก็มีหอยค่ะแต่ว่า
มีมีมีอะไรนะอันสุดท้าย
หอยค่ะ
โอ้ยเซ็นเซอร์หน่อยไหม
หอยกิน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 ได้แค่ยี่สิบบาทค่ะจ่ายห้าสิบ
<laughs> โอ้อร่อยมากอร่อยมาก
อร่อยค่ะอร่อย
อืมแล้วตอนตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกัน
ตอนนี้กำลังจะกลับบ้านกัน
จะกลับบ้านกัน
ใช่
กลับไปทำอะไรหรอ
กลับไปหาแฟน
แฟนแฟนชื่ออะไรเปิดเผยได้เปล่า
ไม่ไม่
ยังเนาะยัง
ใช่ใช่
อุ๊บอุ๊บไว้ก่อน
ความความสัมพันธ์ยังไม่ค่อยทันเปิดเผยเท่าไหร่
เออเราเรามานินทาสองคนข้างหลังดีกว่า
จะดีเหรอ
เออเป็นไงอีตาเป็นไงอีตา
ก็ดีนะแต่ดำไปหน่อยแค่นั้นเอง
จำไม่ได้อีมุกอะอีมุก
ใช่ มุกก็ดีแต่เป็นเริ่ม
เป็นเป็นเริ่ม
เป็นเริ่มกำลังจะจบแล้วแหละเป็นเริ่มแต่ยังไม่จบ
เอา
ใช่
อืมเนาะ
แล้ว
ก็เดี๋ยวจะจะกลับบ้านแล้วเดี๋ยวไปเจอกันดีกว่าเนาะไปเจอกันในคลิปหน้า
เอาไว้เจอกัน ใช่ไว้เจอกันครั้งหน้าได้ได้ได้
นะบ๊ายบายเอาข้างหลังข้างหลังบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย